อ่าเป็นไงครับ
แตะมิกเลยดิแตะมิก
ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมนะสำหรับตอนวันนี้พวกเราทีมงานแอบดังบางไทรเดี๋ยวเรามาดูระบบ อุปกรณ์ใช้งานของพวกเราทีมงานแอบดังบางไทรนะครับ
อ่า
ก็
นี่
อันนี้เป็นผู้ดูแลนะครับนะฮะ
นี่ นี่
sound engineer ของพวกเราทีมงานนะฮะ
ครับผม เท่าเท่าเท่า
ก็ mix ตัวนี้เป็นรุ่นไหนครับ
ไมดัสสาม เอ็ม สามสอง อาร์ ไลท์
นี่
ไมดัส ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะเป็นตัวใหม่ปุ่มยางแล้ว เป็นปุ่มยาง
นี่เครื่องเสียงแตรวงใช่ไหม
เครื่องเสียงแตรวงครับผมแต่ว่าก็พยายามอัปเดตมาตรฐานให้ทางด้านของ
ใช่แตรวง ออก
เอ่อ เอฟ ซี แล้วก็ เพื่อนๆนะครับได้รับทราบกันว่าเราก็พยายามจะอัปเดตอุปกรณ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
เรามามาดูทาง
นี่นี่มา
ทางโน้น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 
นะ power อันนี้เป็น
อุปกรณ์ power
เก้าพันสองร้อย ตัวเก่านะเป็นตัวเบเกอร์ตัวหนึ่ง
ครับใช่ไหมฮะ
ครับ เก้าพันสองร้อย เบเกอร์ตัวหนึ่งคัทเอาท์ตัวหนึ่ง ใช้สองตัวแล้วก็ตัวนี้เป็นทับดีเทค
รอ
สามพันหก ขับมอนิเตอร์
ตัวล่างตัวล่างเป็นขับอะไรฮะ
ตัวนี้ขับ low ขับ low ข้างละสี่ดอกครับ ตัวนี้ขับกลางข้างละสามกลางแหลมครับ
ข้างบนนะข้าง
แล้วก็มีเป็นคอร์สดิจิตอล พี เอ ทู ไมค์เป็น Sennheiser สองตัว แล้วก็ตัวนี้เป็น
นี่คือเครื่องเสียงแตรวง
S
ย้ำอีกที
เอส สิบหก ของ Behringer
อืมโอ้ยังรอ
ไมค์เรียกว่าเป็นไมค์เป็นไมค์ตลาดเลยทีเดียวที่แบบว่าที่เขาแบบว่านิยมใช้กันนะครับในคอนเสิร์ต
ในคอนเสิร์ต
ใช่
ใหญ่ๆเขาก็
ทั่วไป
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช้กัน สัญญาณมันไม่ขาดแล้วนะ
สัญญาณมันจะเสถียรตัวนี้
ตอนนี้สัญญาณไม่ขาดแต่
เสถียร
เสถียร
ตอนนี้มาใหม่สัญญาณอาจจะยังปรับไม่ค่อยเข้ามันแรงไปนิดหนึ่งมันตอนแรกมันจะแรงไปหน่อยหนึ่งตอนหลังก็เลย drop สัญญาณ gain ลดลงเลยเบาไปอ่ะค่อยชั่วไป
อืม
ทีแรกเราไม่รู้ว่ามันแรง
ครับผม
นี่ก็คือ
นะนี่ก็เป็นอุปกรณ์ชุดเขาเรียกว่าเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงนะครับนะก็ เดี๋ยวเราไปดู
ตู้ลำโพงดีกว่าตู้
ตู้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 ลำโพงนะครับที่ นำทีมงานนำมาใช้นะครับเป็นสูตรตู้ของ
ตัวนี้ของ เอส พี เอ็ม
เอสพีเอ็ม
ต้อมสารยานะต้อมสารยา
พี่ต้อมพี่ต้อมพี่ต้อมครับผมมีอะไรใหม่ๆพี่ต้อมเอามาให้เราทดสอบใช้ได้นะครับผมพี่ต้อม
แล้วตัวบนเป็นเป็นตัวถูกนะ เอส พี เอ็ม เหมือนกันจะเป็นตัวถูก
S
วี แอล ตัวนี้เป็น วี แอล
S S P M
เอ๊ะ เอส แอล วี แอล อ่ะเป็นตัวถูกอ่ะเป็นตัวตัวถูกของ เอส พี เอ็ม
อ๋อ
ข้างละสามใบ
แต่ว่า เอส พี เอ็ม นี่แบรนด์ไว้ใจได้อยู่แล้ว
ไว้ใจได้ครับตอนนี้ก็คอนเสิร์ตทั่วไปก็นิยมใช้กัน
เออ ใช้กัน
นะครับแล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นสามดาวสามดาวก็ใช้นะ
ครับผมแล้วก็ครั้งอ่าล่าสุดนี่เราเป็นที่วัดตระพังนะครับเซตใหญ่เลย
ของ
วัตถุพังเซต
เซตใหญ่
ของอะไรนะของของนกก็ดิ
ใหญ่ของเอส พี เอ็ม
ก็ร่วมกันกับทางด้านของทีมงานนกเสียงศิลป์นะครับก็วันนั้นต้อมเอสพี่ต้อม
เสียงอ่าก็ก็ใช้
เอส พี เอ็ม ก็มานะครับมาเซตระบบแล้วก็เอ่อมาทำเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
reset
เอ่อ เขาเรียกเป็นเป็นเป็นคลิป ให้ทุกท่านได้รับทราบกันว่าระบบในการใช้วันนั้นมีอะไรบ้างก็ไปติดตามได้ที่ของ
อืม
เอส พี เอ็ม Audio นะครับพี่ต้อมเขาก็ลงลงคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ
อ่า อ่า
ตู้โลนี่เป็นสูตร
บี วี สิบแปด
ดี วี สิบแปดนะครับ
ตัวนี้เป็นดอกของ อ่าของของ เอส ดี พันเจ็ด
นี่ใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย
เอส ดี สิบแปด พันเจ็ดร้อยวัตต์
พันเจ็ดร้อยวัตต์
อ๋อเสียง
ยอดเลยทีเดียว
ก็ให้เสียงที่แบบว่าโอ้โหหนักหน่วง
เราก็จะใช้เอ่อตอนนี้ใช้คือเป็นเป็นเป็นข้างละสี่ใบ
นี่คือชุดที่เราเอามาลงเป็นเครื่องเครื่องขยายเสียงแตรวงนะครับ
ครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเสียงระบบแตรนะแต่ก็
อืม
เวลาจะใช้เป็นงานคอนเสิร์ตอะไรเราก็จะมีอัปเดตขึ้นมาอีกอีกเซตหนึ่ง
ใช่ จะใหญ่กว่านี้จะใหญ่กว่านี้
ครับ
ครับ
นะ ก็ ของเอ่อทีมงาน ชุดเครื่องเสียงเนี่ย ก็จะมีรับ จ็อบเช่นว่ามีงานทานลงทานเลี้ยงเล่นอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีทีมงานของอีกอีกเซตหนึ่งเอ่อน้องน้องน้องเจม
ใช่ ใช่ ไอ้เจมส์
น้องเจมมิวสิกนะครับก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นเครือข่ายกันนะครับนะฮะเครือข่ายกันพันธมิตรทางด้านของความบันเทิงแล้วก็
อ่า
ยังไงพี่ต้อมครับพี่ต้อม เอส พี เอ็ม ครับผมมีอะไรใหม่ๆมาให้น้องๆได้ทดสอบใช้ก็ยินดีนะครับยินดี
เนี่ยที่ผมบอกว่าจะให้มาเซตให้ผมอ่ะ
อ่า
ก็เงียบไม่มาเซตผมเลย
<laughs> ยังไงพี่ต้อมเขาทวงแล้วพี่เท่าทวง
ต่อเขาไปเหมือนกันเขาบอกมาแต่ก็เงียบไม่ยอมตอบ
คง
พอดีช่วงนี้
เลย
ติด
ยุ่งๆช่วงนี้ยุ่งๆ
ยุ่งงานวัฒพังกัน
รู้สึกรู้สึกจะไปไหนไม่รู้เนี่ยไปไกลด้วยที่ดูในเฟซอ่ะ
อ้าวนี่ก็เป็นเป็น
อ๋อ
เอฟ ซี ของพี่ต้อม เอส พี เอ็ม เหมือนกัน
ลงเหมือนกัน
ก็ดูอยู่ตลอด
ดูอยู่ตลอด
แต่ผมก็ชอบนะ เอส พี เอ็ม
ครับผมก็
อืม
ระบบเสียงเขาก็ตอนนี้คือถือว่าระดับประเทศ
ระดับประเทศแล้วไปไกลแล้ว
ระดับประเทศนะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็ถือว่าทำขึ้นมาให้ได้ ใช้กันแบบว่าสมบูรณ์แบบกันมากขึ้นนะครับถือว่ามีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ
อืม ครับ
นะฮะก็นี่เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวไงก็ครั้งต่อๆไปก็จะ ติดตามให้ดูนะครับว่าจะมีอุปกรณ์อะไรหรือว่าเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะครับหรือจะเป็น
ย้ำ
เบสหรือจะเป็นกลองอะไรพวกนี้ที่ว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับนะหลายคนถามมาว่าเอ๊ะทำไมเสียง
ใช่ใช่
ดีหรือว่า ใช้อุปกรณ์อะไรกันอย่างเงี้ยเราก็จะพยายาม
เดี๋ยวจะพยายามจะเดี๋ยวพยายามเดี๋ยว
อัปเดตให้ให้ฟังกันนะครับแล้วก็ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะต้องการอยากจะชมอะไร
อัปเดตอ่า ครับ
นะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอยากจะชมอะไรก็เดี๋ยวพวกเราทีมงานก็จะพยายามอัปเดตให้ให้ชมกันนะ
อ่า
ก็โอเคครับนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับติดตามได้ที่หน้าเพจ
ครับครับ
Facebook นะครับวงแอบดังบางไทรนะครับนะแล้วก็ที่
อ่าใช่ใช่
YouTube นะครับก็อัปเดตเรื่องราวของกิจกรรมการทำงานของพวกเราหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของพวกเราทีมงานนะครับหยอกเย้ากับซ้อแหย่กันอะไรก็
ครับ
มีหลายๆอย่างให้ชมกัน
ฝากฝาก TikTok หน่อย TikTok
TikTok ช่อง TikTok
กำลังมาแรง
อ่าของเราคือ อ่าของผมช่องผมเองก็คือบาวเทเลอร์
อ่า อ่าช่างบาร์เทเลอร์
นะครับ บาวเทเลอร์นะครับนะ
ครับอันนี้จะเป็นเป็น TikTok หลักของวงแอบดังนะครับ
ครับนะครับ
เพราะเอ่อคนติดตามเยอะเอาอันนี้ดีกว่า
<laughs> ก็ยังไงขอบคุณด้วยกันแล้วกันสำหรับท่านที่ติดตามนะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับนะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ